โฮมโปรเพชรบุรีได้จัดงาน HomePro super expo ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธีรพงษ์ชูเมือง ผู้จัดการโฮมโปรสาขาเพชรบุรี นำพนักงานเจ้าหน้าที่ของโฮมโปรเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ศาลพระพรหมเพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงาน หลังจากนั้นนายธีรพงษ์ชูเมือง ผู้จัดการของโฮมโปรสาขาเพชรบุรี ได้ตัดริบบิ้นเปิดงาน HomePro super expo ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธีรพงษ์ชูเมือง ผู้จัดการโฮมโปรสาขาเพชรบุรีกล่าวว่า การจัดงาน HomePro super expo ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการจัดงาน HomePro super expo ในปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ได้รับการตอบรับจากชาวเพชรบุรีเป็นอย่างดี และในครั้งนี้เรามั่นใจว่าจะไม่ทำให้ชาวจังหวัดเพชรบุรีผิดหวัง เราจัดและนำสินค้าสำหรับคนรักบ้านมาเป็นพิเศษ และในราคาพิเศษลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และพิเศษสุดๆ สำหรับสมาชิกโฮมการ์ดได้รับสิทธิพิเศษลดเพิ่มอีก และได้รับส่วนลดถึง สี่ ต่อ และร่วมรุ้น gift voucher ถึง สองหมื่น บาท จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวเพชรบุรีและใกล้เคียง สำหรับคนรักบ้าน งาน HomePro Super Expo ตอบโจทย์คนรักบ้านอย่างแน่นอน ระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โฮมโปรสาขาเพชรบุรี
โฮมโปรเพชรบุรีสวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีทุกคนนะครับผมเข้าสู่งาน โฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปนะครับครั้งนี้นะครับผมเราจัดเป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีทุกคนเลยนะครับผมที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับในการจัดโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปในทุกๆครั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมปีนี้โฮมโปรเพชรบุรีของเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับผมว่าเรา จัดและก็นำสินค้าสำหรับคนรักบ้านมาเป็นพิเศษเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าลดราคาพิเศษเลยสูงสุดนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วพิเศษสุดๆสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดของเรานะครับผมก็จะได้รับสิทธิพิเศษปกติก็ลดมากอยู่แล้วสำหรับงานนี้ลดเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับผมพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีทุกคนนะครับและก็พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมสำหรับคนรักบ้านนะครับผมงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปนะครับตอบโจทย์คนรักบ้านอย่างแน่นอนนะครับผมวันที่สองเมษายนถึงวันที่หกเมษายนนี้นะครับผมแล้วพบกันที่โฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปโฮมโปรสาขาเพชรบุรีขอบคุณครับ